Zombie Apocalypse.
ครับ ตอนนี้อยู่ผม Al Hawi นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปแบบมีสาระสาระหน่อยนะครับ คือผมจะเอาระเบิดไดนาไมต์นะครับ ไประเบิดประตู ตั้งแต่ประตูไม้ ประตูหิน ประตูเหล็ก และประตูเหล็กก้านนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ระเบิดไดนาไมต์กับประตูแต่ละชนิดกี่ลูกนะครับครับ นี่นะครับ คือประตูที่ผมทำไว้นะครับ ผมมีระเบิดไดนาไมต์อยู่ หนึ่งร้อยสามสิบหกลูกนะครับ แล้วผมจะมาลองให้ดูกันนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่ประตูนะครับ ประตูไม้ครับ หนึ่งลูกก่อนนะครับ ประตูไม้ใช้หนึ่งลูกก็แตกแล้วนะครับ สำหรับระเบิดไดนาไมต์ครับ ต่อมาประตูหินครับ ผมจะใส่สองลูกนะครับ ประตูหินใช้สองลูกก็แตกนะครับ ส่วนประตูเหล็กผมจะแปะครั้งละสองนะครับประตูเหล็กแปะไปสองลูก เหลือครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมแปะอีกสองครับ ประตูเหล็กแปะไปสี่ลูกก็แตกนะครับ มาประตูเหล็กกล้านะครับ ผมจะแปะครั้งละสองลูกนะครับสองลูกลดไปนิดหน่อยครับ รอบนี้จะแปะห้าลูกนะครับ เป็นเจ็ดลูกนะครับ ผมแปะไปทั้งหมดเจ็ดลูกแล้วครับ มาดูกันนะครับ ลดไปเกือบครึ่งนะครับ ผมจะแปะเพิ่มอีกห้านะครับ เป็นแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สองครับแปะไปสิบสองลูกนะครับ ลดลงมาใกล้จะแตกนะครับ จะแปะอีกห้าลูกนะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดลูกก็ยังไม่แตกนะครับ ผมจะแปะไปอีกสองลูกนะครับ สิบแปด สิบเก้าครับ ประตูเหล็กไฮสิบเก้าลูกก็ไม่แตกนะครับ ผมจะแปะอีกหนึ่งลูกครับ ส่วนประตูเหล็กไฮใช้ไดนาไมต์ ยี่สิบลูกนะครับ ประตูเหล็กใช้สี่ลูก ประตูหินใช้สองครับ ส่วนประตูไม้ใช้หนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นผนังนะครับ ผนังผมจะแปะไปหนึ่งลูกก่อนนะครับ ผนังไม้นะครับ แปะผนังไม้ลดไปครึ่งหนึ่งนะครับ แปะอีกหนึ่งลูกครับ น่าจะแตกครับ ผนังไม้ใช้สองลูกนะครับสำหรับไดนาไมต์ครับ ต่อมากำแพง ผนังหินนะครับ ผมจะแปะไปสองลูกนะครับ ผนังหินแปะไปสองลูก ลดลงมา ใกล้จะเหลือครึ่งครับ แปะไปอีกสองครับ เป็นสี่ลูกนะครับ สี่ลูกใกล้จะแตกนะครับ ผมจะลองแปะหนึ่งลูกดูนะครับ เป็นห้าลูกนะครับ ผนัง หินใช้ไดนาไมต์ห้าลูกนะครับ มาดูผนังเหล็กนะครับ ผมจะแปะไปสามลูกนะครับ แปะไปสามลูกนะครับ ลดไปนิดเดียวครับ ตอนนี้แปะอีกสามครับ ลดไปครึ่งแล้วนะครับ แปะไปหกลูกละ ตอนนี้ลูกที่เก้าครับ ลูกที่เก้าเหลือนิดหน่อยครับ แปะไปอีกสองครับ เป็นสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดก็ยังไม่แตกนะครับ แปะอีกหนึ่งลูกเป็นสิบสองครับ เป็นสิบสองก็ไม่แตกนะครับ เหลือนิดเดียว แปะอีกหนึ่งลูกครับ ส่วนผนังเหล็กใช้ไดนาไมต์สิบสามลูกนะครับ ต่อมาผนังเหล็กไฮครับ ผมจะแปะห้าลูกนะครับ ห้าลูกนะครับ ลดนิดเดียวครับ แปะต่ออีกห้าเลยครับ เป็นสิบครับ ก็ลดนิดหน่อยครับ แปะอีกห้าครับ เป็นสิบห้านะครับ แปะอีกห้าครับ เป็นยี่สิบ แปะไปยี่สิบลูกนะครับ ลด ลดเกือบครึ่งนะครับ แปะอีกห้าครับ เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าแล้วนะครับ ต่ออีกครับ เป็นสามสิบ สามสิบแล้วนะครับ ประมาณครึ่งแล้วครับ สามสิบห้าครับ ต่อไป สามสิบห้าครับ รอบนี้ ไปอีกครับ เป็นสี่สิบ สี่สิบแล้วนะครับ สี่สิบก็ลดลงมาอีกแล้วครับ อันนี้สี่สิบห้านะครับ สี่สิบห้านะครับ ห้าสิบครับรอบนี้ ห้าสิบ ห้าสิบห้าครับรอบนี้ ห้าสิบห้าลูกก็ใกล้จะแตกแล้วนะครับ อันนี้หกสิบนะครับ หกสิบลูกก็ยังไม่แตกครับ ผมจะแปะไว้อีกสามลูก หกสิบสามครับ ไม่รู้จะแตกไหม หกสิบ หกสิบสามก็ยังไม่แตกนะครับ อีกลูกหนึ่งครับ เป็นหกสิบสี่ หกสิบสี่ก็ไม่แตกนะครับ ลูกสุดท้ายครับ หกสิบห้า จะแตกไหมครับ หกห้าก็ไม่แตกนะครับ หกสิบหกครับลูกนี้ หกสิบหกก็ไม่แตก หกสิบเจ็ดครับ หกสิบเจ็ด แตกนะครับ ผนังเหล็กไฮใช้ไดนาไมต์หกสิบเจ็ดลูกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเอาลูกบ้องมาลองยิงนะครับ เดี๋ยวจะฝากพี่ๆน้องๆกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆครับ